คันที่สองพี่น้องได้เป็นคานบนนะครับรถเรามี2คันนะครับ50แรงกับ47นะครับ อันนี้มันเป็น47นะพี่น้องเด้อ คานบนพร้อม อันนี้50 47อันนี้ถอยไปใส่ลุงชิน ถอยมาเร็ว อยู่บ้านคำพะอุงนะครับมันเป็น10คันแล้วบ้านนี้ครับ นับได้วัน10คันหมดแล้วอยู่นี่ บ้านคำพะอุงนะครับร้อยเอ็ดโพชัยนะครับเด้อ นะครับจากเขาเห็นมานะครับประมาณ4ชั่วโมงได้นะครับคันนี้2กระบอกนะครับ จนเติบแล้วก็ คันที่3ก็จะเป็น MU นะครับ MU 49นะครับ ตัวนี้เป็น นะครับคานบนมันก็ยากในจักหน่อยแต่เขาก็เฮ็ดให้ได้คือเก่านะครับผม แล้วก็นี่แหละครับเฮ็ดทรงเก่าเฮานะครับ ตัวนี้ ขาค้ำมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเด้อตัวนี้ เดี๋ยวเบิ้งดูเบิ้งสายก่อนตัวเช่นละเบิ้งสายนี่ครับ นะครับ อ้าว ไป พอ มันสูงแห้งนะครับผม สูงครับ สองกระบอกสูงแห้งนะครับผม วางต่ำเลยออกเร็วมาเร็วนี่ครับ ถ้ามันต่ำบางทีเขาสามารถเสียบขึ้นไปได้นะครับ สองกระบอกนะครับคานบนนะครับเด้อ ตัวนี้ พอบ่ต้องยกสูงหลายดอก สุดไป สุดยัง เอาให้สุด สุดไป พอสุดพอ สูงอีหลีเด้เดี๋ยวจะฟาวลงเดี๋ยวจะให้เบิ้งรัศมีความสูง เอาแบบสุดเลยเดี๋ยวจะให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับความสูง เดี๋ยวจะให้เบิ้งนะครับรัศมีนะครับเด้อ สองกระบอกมันจะยกสูงกว่ากระบอกเดียวนะครับ เบิ้งรัศมีความสูงครับ สูงอีหลีนะครับ หนีผ่าได้สบายเลยนะครับ กระบอกเหลืองนะครับเด้อตัวนี้ กระบอกเหลืองสวยๆเลยนะครับตัวนี้ ไปล่ะ โอเคแล้วมั้งเนาะโอเคโอเค เอาลงมาผ่าน เดี๋ยวรัด cable tie อีกนิดนึงก็ได้แล้ว สองกระบอกนะครับ คิดลองตัวนี้ปากนกแก้ว โอเคนะครับต้อง test ก่อน สวยๆเลยนะครับตัวนี้ ใบดันนะครับ ปกติ ยกล้อ ยกล้อ ยกล้อโชว์ไปเลยนะครับผม ตัวนี้ โอเคพี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ 0981523040 นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ คานดันสามารถถอดได้ปกตินะครับเด้อ คานดันเฮาถอดได้คือเก่านะครับผม คานดันเฮากระบอกกะน้อยกว่าฟอร์ดน้อยเดียวนะครับ ความเร็วกับปกตินะครับเด้อ ยกขึ้นเลย โชว์ไปเลยนะครับ นะครับ คานบนก็ติดตั้งให้ได้นะครับผมพี่น้องครับ ผู้ใดถูกใจนะครับ ต้องสอบถามได้เลยนะครับ 0981523040 นะครับ จองคิวกันเข้ามาได้นะครับ พี่น้องอย่าไปจองช่วงพี่น้องกู้นะครับเด้อ ต้องจองทิ้งไว้รถจักเดือน 2 เดือนนะครับ เขาต้องวางแผนนะครับ วางโปรแกรมนะครับ เพื่อมันปีใดมันฟ้าฝนดีมันก็ตกขี้นรกนะครับ เขาก็ออกบ่ทันนะครับเด้อ นะครับ ต้องวางแผนในการนะครับ สั่งของพร้อม บ่แม่นว่าสิสั่งเอามื้อเดียวมื้อหนึ่งบ่ได้นะครับ ได้อยู่ครับ ถ้าเอารถไปผมนะครับ ได้อยู่มื้อหนึ่ง เอาสีกถุงยางไหมสดชื่น มันสิเก่าติ โอ้ ย่านมันเก่าว่ะ นี่ครับ บ้านคำพะอุงคันที่เท่าไหร่ผู้น้อง 10 คันแล้วล่ะเบิ่งทรง ในบ้านนี่ แต่ว่าสิได้มาอีกจักคันบุหลายเติบ นี่ครับ คอนโทรลเฮาปกติ ตัวนี้ก็ดึงแบบสบายๆเลยนะครับ นี่แหละกระบอกเหลืองนะครับเด้อ นี่สีกให้เบิ่งเลยนะครับผม นี่ โอ้ เพิ่นไว้สีกฝั่งหนึ่งก็ได้เอานั่น สีกฝั่งเดียว เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ ตัวค้ำหน้าเฮาก็เฮ็ดให้นะครับเด้อ ตัวนี้ เอาออกก็ได้ บ่เอาออกก็ได้แล้วแต่นะครับเด้อ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นบ่เอาออกดอกครับ เพิ่นย้านมันเก่า นี่ <laughs> การเดินสายก็จังซี่แหละครับเด้อ เป็นสายสองชั้นเบิดนะครับผม ตัวเชิญเบิ่งระบบน้ำมูกน้ำมันไป อย่าให้มันซึมมันรั่ว ถ้ามันซึมมันรั่วเพิ่นก็ขันเอาเอง เอา <laughs> มันทันได้ต้องไปยกน้ำหนักก่อน นั่นแหละนะครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปต่อคันที่ 3 นะครับ อยู่ที่อำเภอสมเด็จนะครับ MU 49 เลยนะครับ สีน้ำเงิน พูดนะครับ แต่ว่า 5 โมงแลงเราจังสิคือบ่ <laughs> โอเคนะครับผม สวัสดีครับ